กราบสวัสดีกันทุกท่านครับผมรายการกันซ่าทีวีที่ผมจะมาเล่นเกม Dead by Daylight นะครับกับ map ที่มีชื่อว่าเอ้ย Dead by Daylight นี่หว่าเออถูกละโอเควันนี้ก็จะมาเล่นกันอีก part ที่2นะผมตอนนี้มีผู้เล่นมาใหม่2คนเป็นผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเจอผู้หญิงแล้วผมจะไปรับ โอเคครับแล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะครับไม่รู้ชื่ออะไรนะครับช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมบอกช่องไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งไล่มันอยู่นะครับ โอเคน้องเขา คนนี้ดีคนนี้ดีคนไหนเกมผมไม่ให้เข้าเซิร์ฟตลอดเลยนะครับโดนแบนไปเลยโดนแบนถาวร มันได้ที่เหยียบเหรอ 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 มันได้ที่เหยียบ มันได้ที่เหยียบมันได้ที่เหยียบนะครับผม ตายเลยดับอนาถนะครับ เดี๋ยวผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ อุ้ยติดกับดักโอเคถ้าน้องได้เห็นคลิปนี้ก็ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าใคร ผมให้ลิงก์ช่องน้องเขาแล้วนะครับผม บอกเขาเนาะ ครับ คลิป อยู่ ครับ โอเค ถ้าน้องตอบช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้รู้จักกัน โอ้ยเอ็มไปไหนวะ มีช่อง ตอนนี้มีช่องคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีช่องคนหนึ่งนะครับผมถามช่องเขาไปเดี๋ยวขออีกคลิปแป๊บนึงนะครับ มาต่อกันไม่รู้ได้ยินเสียงเกมอ่ะ เนียน โอเคเขาเอาหูฟังออกแล้ว ไม่รู้จะได้ยินเสียงผมหรอครับ ลดสักนิดนึงก็ยังดี ผมว่า หายไปไหนครับ ต้องอุ้ยโอเค แต่ผมสงสัยตรงนี้มากเลยครับว่าจะมันมาหรือเปล่า เธอจะมาตรงนี้หรือเปล่า เธอไม่อยู่เว้ยนี่โอ้โห สายเนียนนะครับพวกเราสายบรรลัย นะครับ เฮ้ยมันออกยังมันออกแล้วเหรอเฮ้ยมันออกยัง เออ ไม่ได้กินฉันหรอกฉันรู้ดีนะ โอ้โหนะครับ รู้เลยรู้เหลืองเลยขอปรับเสียงแป๊บนึงครับโอเค อ้าว เธอคนนั้นน่ะเธอคนนั้นน่ะ โอเคตอนนี้เราเห็น เธอกันแล้วนะครับ เฮ้ยเฮียไม่ข้าม โอ้โหตอนนี้โอ้แม่สาวน้อย อ๋อนี่ก็ช่องเขาด้วยครับเดี๋ยว อุ้ยแหลกแหลกแหลกจริงไม่ติงนาง แหลกจริงไม่ติงนางแหลกจริงไม่ติงนาง อ้าวเฮ้ย อ๋ออยู่นู่น คิดว่ากดจ้องจะรอดเหรอเธอ ดูมันสิ มันสิดูมันท่านผู้ชม ดูเธอเขา วิ่ง เดี๋ยวดูอ๋อ ชีวิตจะรอดแล้วแหลกก็ขออภัยครับ แหลกมากขออภัยครับเดี๋ยวไปดูช่องเขาดีกว่า เอาล่อมาหมดเลยล่อมาหมดเลยอยู่3ตัวอยู่3ตัวอยู่กันตัว อยู่กัน3ตัว ผู้หญิงไปไหนวะ อยากจะรู้Oh my god fucking shit motherfucker เฮ้ย ไม่โดนอ่ะ ไม่โดนอ่ะ ตายครับผม ขอโทษนะเธอ เหลือไอ้ผู้ชายคนนึง ไอ้ผู้ชายหายไปไหนวะ ต้องหาปุ่มอยู่แน่ครับผม ปุ่มอยู่ อธิบายนะครับ ผมมีแอบปุ่มไว้ประมาณสัก 4-5 ปุ่มนะครับผม เพื่อมันตายจะได้หาใหม่ขี้เกียจไปวาง ตอนนี้มันอยู่ในรถบัส ภาษาอะไร มาได้ไงเนี่ย รถบัส รถบัสอะไร รถบัสอะไร อุ้ย โอ้โห แบบนี้แย่มากครับ โอเค อยู่ไหนกัน ขอค่ายคนหนึ่งก็ปิดคลิปแล้ว มีความสุขนะครับ มีการรอที่ประตู ประตู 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 โอเค ผู้ชาย ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ ผู้ชายคนนั้นน่ะ ขอฆ่ามันก่อนนะครับ โอ้ย ถ้าคลิปยาวก็ไม่ตัดต่อนะครับผม เพราะว่าเสียเวลานะครับ ตัดต่อไปก็เท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวไปกด เอ้ย เดี๋ยวไปกดติดตามช่องเขากันด้วยนะครับผม โอ้ย มันหนีอะ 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 ยาหมดแล้วอะ ยา มันก็รู้สิ ว่าเราอยู่ไหนอะ ไม่ดี ไม่ดี โอ้โห นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาไล่ฆ่ากันต่อครับ Dead by Daylight ส่วนนี้ สวัสดีครับผม ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย